กุ้งขาวทะเลประโยชน์ที่น่าทึ่งและอันตรายจากการทานกุ้งดิบ สวัสดีค่ะ พบกับจาในช่อง Chanapa Channel วันนี้ค่ะจะมาแนะนำเกี่ยวกับประโยชน์ของกุ้งขาวและอันตรายจากการทานกุ้งดิบค่ะ ก่อนที่จะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จาด้วยนะคะ หากพูดถึงอาหารทะเลยอดฮิตอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คงหนีไม่พ้นอาหารทะเลที่ชื่อว่ากุ้งค่ะ ที่อยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน แต่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ากุ้งเป็นแหล่งรวมสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายต่อร่างกายเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกันค่ะ ว่ากุ้งมีประโยชน์อะไรบ้าง อย่างแรกค่ะ กุ้งเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี กุ้งเป็นอาหารที่มีโปรตีนเยอะไม่แพ้เนื้อสัตว์ประเภทอื่น โดยกรดอะมิโนในกุ้งเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายที่ร่างกายขาดไม่ได้ เนื่องจากกุ้งเป็นสัตว์น้ำที่มีคอเลสเตอรอลต่ำโปรตีนสูง จึงทำให้กรดอะมิโนที่ได้จากกุ้งเป็นชนิดย่อยง่าย ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันที เมื่อเทียบกับโปรตีนที่ได้จากสัตว์ชนิดอื่นค่ะ ส่วนอย่างที่สองค่ะ การทานกุ้งขาวอย่างช่วยลดความอ้วนได้ค่ะ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะ ว่ากุ้งมีส่วนช่วยลดความอ้วนได้อย่างไร คำตอบก็คือส่วนเปลือกของกุ้งค่ะ จะมีสารที่เรียกว่าไคติน ซึ่งในการแพทย์ระบุว่าไคตินเป็นสารที่ไม่ดูดซึมเข้าร่างกาย อีกทั้งยังมีส่วนช่วยในการเคลื่อนตัวของกากอาหารในลำไส้ คล้ายกับอาหารจำพวกไฟเบอร์ ดังนั้นกรณีผู้ที่ขับถ่ายไม่ค่อยดี หากรับประทานกุ้งตัวที่มีขนาดเล็กค่ะ ก็สามารถเคี้ยวกุ้งได้ทั้งเปลือกเลยนั่นเอง โดยนอกจากมีส่วนช่วยในการขับถ่ายแล้ว ไคตินในเปลือกกุ้ง ยังมีความสามารถในการดักจับคอเลสเตอรอลและไขมัน ก่อนที่ร่างกายจะดูดซึมสารอาหารเหล่านั้นไปใช้ ซึ่งปัจจุบันไคตินจากเปลือกกุ้งได้ถูกนำมาเป็นส่วนผสมในยาเสริมอาหารประเภทลดน้ำหนักอย่างแพร่หลายค่ะ และข้อที่สามค่ะ สารอาหารในกุ้งจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของทารกในครรภ์ เนื่องจากกุ้งเป็นสัตว์น้ำที่มีสารอาหารหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน คอเลสเตอรอลชนิดดี รวมไปถึงโพแทสเซียม โดยเฉพาะในกุ้งขาวที่มีประโยชน์กับคุณแม่ตั้งครรภ์มาก เพราะสารอาหารเหล่านี้จะมีส่วนช่วยเพิ่มพัฒนาการด้านสมองและสติปัญญาของทารกในครรภ์ค่ะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ การทานกุ้งขาวยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยรักษาอาการหืด ไขข้ออักเสบ และความจำเสื่อมได้ค่ะ ต่อมาข้อที่ห้า การทานกุ้งขาวยังช่วยบำรุงสมอง เพราะแร่ธาตุที่สูงในกุ้งจึงมีส่วนช่วยส่งเสริมในเรื่องของความจำและการพัฒนาสมอง จึงมีส่วนช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของสมอง และป้องกันการเกิดโรคร้ายเกี่ยวกับสมองได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อที่หกค่ะ ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง กุ้งอุดมไปด้วยซิลิเนียมที่สามารถช่วยต่อต้าน และป้องกันการเกิดโรคมะเร็งปอดและโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก อีกทั้งยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีอีกด้วยค่ะ และสุดท้ายข้อที่เจ็ดค่ะ การทานกุ้งยังช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนค่ะ มีการศึกษาพบว่ากุ้งที่อุดมไปด้วยไขมันชนิดดี และโอเมก้าหก มีส่วนช่วยในการทำให้การไหลเวียนของเลือดได้ดี และช่วยบำรุงอวัยวะสืบพันธุ์ จึงสามารถช่วยบรรเทาค่ะ อาการปวดระหว่างการมีประจำเดือนได้นั่นเองค่ะ แม้ว่าในกุ้งจะมีสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายก็ตามค่ะ การรับประทานในปริมาณที่มากเกินไปนั้น ย่อมส่งผลเสียมากกว่าผลดี เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ห้าความเสี่ยงจากการกินกุ้งดิบมีอะไรบ้าง อย่างแรกค่ะ โรคติดเชื้อทางเดินอาหาร เมื่อเราทานอาหารที่มันไม่สะอาดค่ะ และไม่สุก สิ่งที่ตามมานั้นเห็นได้ชัดมากที่สุดก็คือ โรคติดเชื้อในทางเดินอาหาร ทำให้บางคนถึงกับไอเป็นเลือดได้ หรือว่าเสียชีวิตได้เช่นกัน ถ้าเชื้อเหล่านั้นมันเข้าสู่กระแสเลือดของเรา อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายมากๆเลยทีเดียวค่ะ และข้อที่สองค่ะ เสี่ยงต่อโรคแอนแทรกหากกินเนื้อที่มีเชื้อนี้เข้าไป จะเกิดการติดแอนแทรกในทางเดินอาหาร อาจจะเกิดอาการอ้วกเป็นเลือด ถ่ายท้องรุนแรง ในรายที่มีมากก็อาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดและถึงแก่ความตายได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สามค่ะ อาจทำให้เกิดอาหารเป็นพิษค่ะ โรคอาหารเป็นพิษมักเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ในระยะเวลาอันสั้นภายหลังจากการรับประทานอาหาร อาการของโรคจะเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงแปด ชั่วโมง หลังจากการรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อเข้าไป ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน มีไข้เบื่ออาหารและอุจจาระร่วงค่ะ และต่อมาข้อที่สี่ค่ะ อาจจะมีพยาธิใบไม้ในปอด การกินกุ้งดิบค่ะ ทำให้เกิดโรคพยาธิใบไม้ในปอด หากไม่รักษาอาจทำให้พยาธิขึ้นสมอง มีอาการชัก สายตาผิดปกติ มีอาการบวมเหมือนคนโรคเป็นพยาธิตัวจี๊ดค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ อาจทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วง การกินกุ้งดิบค่ะ อาจเสี่ยงเป็นโรคอุจจาระร่วง โดยจะมีอาการอาเจียนปวดท้อง ถ่ายเหลวถ่ายบ่อย อาจมีไข้ ส่วนการดูแลเบื้องต้นค่ะ ให้ดื่มน้ำละลายผงเกลือแร่ เพื่อช่วยป้องกันการขาดน้ำ หากไม่ดีขึ้นควรพบแพทย์ค่ะ การกินกุ้งดิบควรเลือกซื้อกุ้งที่สดจริงๆค่ะ ตัวไม่นิ่มไม่เละล้างทำความสะอาดดีๆ ผ่าหลังดึงเส้นดำออก ล้างอีกครั้งด้วยน้ำโซดา เพื่อลดความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดโรคต่างๆตามมาค่ะ จะเห็นได้ว่านอกจากความหวานอร่อยที่ธรรมชาติของกุ้งสร้างมาให้แล้ว คุณค่าทางโภชนาการก็มีไม่น้อย ดังนั้นควรรับประทานให้อยู่ในปริมาณที่พอดีค่ะ และควรทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ พบกับจ๋าใหม่ในช่อง Chanapa Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ